สวัสดี ทุกท่านนะครับ พบกับ เกษตรศิลปินในวันอาทิตย์ สิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ผมจะ มานำเสนอมา พูดคุย เกี่ยวกับ เรื่องของต้นไม้ กินได้ อย่างเช่น ต้นกระท่อมนะครับผม ซึ่งปัจจุบัน ได้ข่าวว่าเขา ปลดล็อก ใบกระท่อม จากสารเสพติดประเภทที่ห้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สรรพคุณ หลักๆที่ผมรู้และเข้าใจก็มีอยู่แค่หนึ่งอย่างครับ คือ ได้ยินว่าเขาจะเก็บใบกระท่อมมาเคี้ยว ซึ่ง จะเป็น ยาชูกำลัง ตัวหนึ่ง ที่มีอยู่ในใบกระท่อมนะครับผม ผมผมผมรู้ข้อมูลแค่นี้ครับ ซึ่งปัจจุบันผมเห็นหลายที่เขา ก็นำใบกระท่อมแล้วก็ น้ำกระท่อมนะครับผมน้ำกระท่อม มีขายแล้วนะครับ ซึ่งน้ำกระท่อมนี้ผม ซื้อมาจากร้านหน้าบ้านนะครับผมใกล้ๆบ้านนี้ครับ ขวดนี้ก็ ประมาณเกือบเต็มครับสามสิบบาทนะครับ ซึ่งข้อมูลอื่นๆผมก็ไม่แน่ใจและไม่รู้นะครับว่า มีสรรพคุณอะไรบ้างแต่พอมาดูทีหลัง ก็จะรู้ว่ามีสรรพคุณอยู่ สองสาม อย่าง อย่างเช่นช่วย ป้องกันการปวดท้องเจ็บท้อง ได้ผลชะงัดเลยนะครับ น้ำน้ำกระท่อมนะครับ แล้วก็เป็น ยา ชูกำลังหรือบำรุงกำลังสำหรับคนวัยทำงานคือไม่เหนื่อยง่าย ทำงานได้เหมือน มีพลังครับผม และอีกตัวหนึ่ง น้ำใบกระท่อม ช่วย เมื่อกินเข้าไปแล้วช่วยให้ ไม่หิวนะครับผมช่วย ช่วยลดการ กินอาหารหรือลดความอ้วนลงไปได้นะครับ ที่ผมได้ รู้มานะครับผม ทีนี้ ท่านใด รู้ลึกเรื่องใบกระท่อมหรือน้ำกระท่อมช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผม ผมขวดนี้ผมเพิ่งซื้อมาทดลองนะครับ ทดลองเป็นครั้งแรกครับ สิ่งที่ผมได้ทดลอง อันนี้ผมแบ่งให้เพื่อน ไปกินนะครับ ไปทดลองกินนะครับผม ผมก็ จิบไปอยู่ สองสาม อึกนะครับผม ผลที่ตามมาคือมีผลต่อระบบประสาทเลยนะครับ ผมกินไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ออกฤทธิ์ ตอนนั้นขับรถเกือบไม่รอดครับ เกือบจะวูบในรถ เลยนะครับผม มันมีผลต่อระบบประสาทเลยครับ รุนแรงมากครับเนี่ย ผมสันนิษฐานว่า เขาบรรจุมามันมันเป็นยังไม่ผ่านพาสเจอไรส์อะไรนะครับ จุลินทรีย์กำลัง ทำงานหรือขยายตัว ซึ่ง จะทำให้มีสภาพเป็นกรด กรดเข้มข้น แล้วก็มีฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ สูงมากนะครับ ที่ผมเข้าใจ เช่นนี้นะครับผม ในเรื่องของจุลินทรีย์ครับ น้ำหมักชีวภาพอะไรนะครับผม ผม ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้ครับ ที่ผม จิบแค่ สองสาม อึกนะครับ คือมีผลต่อระบบประสาท ทำให้มึนงงเลยนะครับผม ก็ แทบตายนะครับ เกือบแย่เลยนะครับผม และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ทดลองอีกเลยครับ นี่ที่เหลือนะครับผม สำหรับท่านใดที่ มีความรู้ในเรื่องของ สรรพคุณของใบกระท่อมหรือน้ำกระท่อมก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ผมมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นเนื้อหาเล็กๆน้อยๆครับ ใบกระท่อมต้นกระท่อม น้ำกระท่อม ซึ่งผมก็ได้สั่งเมล็ดมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้เพาะครับ ก็ จะนำไป ปลูกไว้ที่สวนป่าเชิงดอยนะครับผม เพื่อเป็นพืชอนุรักษ์ พืชศึกษา ต่อไปในอนาคตครับ ซึ่งแถวบ้านผมนั้นไม่มีนะครับ แหล่งที่มานี่ที่ผมซื้อผมถาม เพราะว่ามาจากภาคใต้นะครับผม ภาคใต้ครับ แหล่งจากภาคใต้ครับ ท่านใดมีความรู้เรื่องนี้ แบบลึกๆ ก็ช่วยแนะนำผมได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับผม เกษตรศิลปิน ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ